เอา มาจากไหนและจะไปที่ไหนเนี่ย เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นสิไปไสเนี่ย จะไปไหนหรือครับ จะกลับหรือจะไปข้างหน้า <laughs> บ้านคนเด้อ บ้านคนเด้อ สัตว์ป่าบ่แม่นแนวสิมาอยู่บ้านนำคนเด้อ เอา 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 จะไปไหนครับ จะไปไหน เอา กลับไหม จะกลับไหม เอา กลับแล้ว กลับแล้ว โอ้ พี่น้อง เดี๋ยวอ้อมมาฝ่ายนี้ก่อน นั่น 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 เออ งูเขียวบักปัดพี่น้อง เพิ่นเอิ้นว่างูเขียวบักปัด งูเขียวช้าง
ใส่ลงอันต้นซาน่ะ
ฮะ ต้นหยัง
ต้นซา
บ่มี มันเบิดแล้วเด้
เบิดแล้ว
มันตายเบิดแล้ว ยามเนี่ยมันบ่มีแล้ว
บ่ไปกินต้มปลาไหลนำบ่
ต้มอยู่ไส
ร้าน
อยู่ร้านมันบ่ เออ เดี๋ยวสิไปกินนำอยู่ กะว่าต้มสุกแล้ว มันบ่มีเลย อันใบแห้งมันบ่มีบ่
มีหยัง
อันซานะ
โอ้ ค่อยซอกของคนเด้อ
เออ เอาไปใส่อัน ให้เขาไปใส่ต้มปลา เอา ยายแน็ก ตัวหยังเนี่ย มันมาไต่อยู่หัวเนี่ย เออ นี่ดี
โอ้ย
<laughs> เจ้ามาเอาแม่
บ่ ข้อยย้าน
<laughs> นี่ดี ตัวเขียวๆ นี่ดี
มื้อนั้นทั้งใหญ่กว่านี้
บ่
เออ
คนละตัวกันวะ
ประตูหน้าค่อยบ้านแม่ แม่
เออ ถามยายแน็กหั่นน่ะ เออ อันแห้งนะ อันไปใส่ต้มปลาเนี่ย
มีบ่ให้กูจักหน่อยเด้
ลาวตากไว้อยู่เด้ล่ะยายแน็ก แต่ว่าอยู่เฮือนเฮาแต่กี้มันมีอยู่แล้วมันไปไสแล้วบุ เอา เอา
กินกบอำเภอเพ็ญหั่นบ่ได้จักตัวจุ่มกัน
มาฮอดโดนแล้ววันเนี่ย
มันก็ฮอดตรงใด
บ่ มันได้จักตันแล้วมื้อนี้
มัน 5-6 ตัน
บ่ หาจังได้ 5-6 ตันติ เออ แล้วคักแล้วแม่นบ่ อันอำเภอเพ็ญน่ะ
ก็ว่าแล้วแล้วเด้ เฒ่าแก่เขาก็ว่าแล้วแล้วเด้
ได้จักรถทั้งเบิดน่ะ
297
297 โอ้ ขาด 300 ผิดหน่อยเดียวเนาะ กูไปเบิ่งงานว่าประมาณ 300 รถ นั่น ไปแล้ว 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 <laughs> มันสิไปไสล่ะเนี่ย เอา ไปมึงไป งูเขียว อันเขาเจ้าเอิ้นเขียวช้างว่าแนวบ่ เขียวช้าง เขียวบักปัดว่าแนวบ่ แม่นบ่
อ้าว สรรพนามไทยอยู่หั่นหั่นเนี่ย
<laughs> เอ้า <laughs> สัตว์ประหลาด มื้อใดมันขึ้นกินอันลูกนก
โยนให้โลดเด้อ
เออ โยนมาโลด โยนมาโลด <laughs> ย้านสัตว์ประหลาด <laughs> เออ แล้วมันเนียมปั๊บพุ้นน่ะ มื้อนั้นมันขึ้นกินลูกนกอยู่บ้านตู้เวียนพุ้นน่ะ มื้อนั้นน่ะ
เอามื้อนั้นตัวใหญ่กว่านี้ขึ้นพุ้นน่ะ รางไฟพุ้นน่ะ
โอ้โห เดี๋ยวสินำไปหาดอก ให้พี่น้องเบิ่ง นี่ ไต่อยู่หัวพี่น้อง เว้ย <laughs> ปล่อยมันไปตามธรรมชาติของมัน ตัวนี้มันบ่มีพิษดอกพี่น้อง งูนี่ มันบ่คือเขียวหางไหม้ อันเขียวหางไหม้มันมีพิษ ตัวนี้บ่มีพิษนี่ ส่วนใหญ่มันสิหากินหนู นี่แหละกินตุ๊กแก กินกับแก้อยู่นำบ้าน <laughs> เออ ตัวนี้แหละ ไปนะ ทางใครทางมันนะ สัตว์ป่า แต่ว่ามันอยู่นำบ้านนำเฮือนคนมันก็อยู่ตัวนี้ ไปเรื่อยๆ เขียวช้าง เขียวบักปัด มันเพิ่นเอิ้น ไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> ไปเลย ไปละพี่น้อง มันไปละ